สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่เข้ามาติดตามทางช่องสายฝนวัดป่าอาเจียงทุกท่านนะคะ วันนี้เราพามาดูเด็กหญิงสายฝนค่ะ อยู่บ้านนอนเล่น นอนกินเล่นนะคะ วันนี้เพราะว่าไม่ได้ไปทำงานเนาะ พายุเข้าค่ะ ฝนตกทุกวันเลย ฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะคะ ดูพื้นที่ชื้นแฉะหมดนะคะ นี่ก็ยังครึ้มๆอยู่เลยนะคะ บรรยากาศยังครึ้มๆ หนูเล่นมีความสุขมากเลยค่ะ
จะมาแย่ตูด
เล่นคนเดียว สาวน้อยผมตั้งของเรานะคะ อยู่บ้านมีความสุขเพราะว่าไปวัดก็ฝนตกนะคะ ไปไม่มีร่มอยู่เพราะว่าพ่อยอดรักตกมันเนาะ ก็ไปผูกแม่กับสายฝนไว้ที่โรงไม่ได้นะคะ เพราะว่าพ่อยอดตกมันกลัวเป็นอันตรายนะคะ ก็เลยพามาอยู่บ้าน อาจจะนานหลายเดือนเลยนะคะ อยู่ที่วัดไม่ได้นะคะ เพราะว่าช้างตกมันเป็นอันตรายกับช้างเล็กนะคะ ก็เลย เราก็ต้องพามาอยู่บ้านค่ะ ดูนะคะ สายฝนเล่นบอลนะคะ วันนี้มีความสุขมาก ก็วันนี้นะคะ ก็ได้สั่งสันไทยนะคะ ก็ยอดได้ครบแล้วนะคะ ตามจำนวนของโรงช้างนะคะ ก็ได้สั่งอุปกรณ์นะคะ เหล็กกับสันไทยมาเรียบร้อยแล้ว เขาว่าจะมาส่ง 9 โมงของวันนี้นะคะ ก็รอรับของนะคะ แต่ยังขาดไอ้มุกข้างหน้านะคะ ของโรงเก่าของสายฝนนะคะ เพราะว่าแม่ทองใบก็เข้ามาอยู่ด้วยเนาะ เผื่อก็ไว้สำหรับที่ไว้หญ้านะคะ เพราะว่าไม่มีร่มไว้หญ้าให้ช้างนะคะ แล้วก็ต่อออกมาข้างหน้านี้ก็น่าจะหมดไม่เยอะนะคะ ความกว้างความยาวก็ตามนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ต่อออกมาจากข้างหน้าแค่นี้ค่ะ เสาสามเสาเนี่ยค่ะ ที่ต่อไว้แล้วนะคะ ถ้ายังขาดยังเหลือก็คงเหลือแค่มุกข้างหน้าของโรงเก่าสายฝนนะคะ ส่วนโรงใหม่ก็คงจะได้มุงหลังคาในไม่กี่วันนี้นะคะ เพราะว่าสั่งของมาแล้ว แต่รอให้ฝนหยุดตกช่างถึงจะทำงานได้นะคะ ก็สั่งสันไทยมาแล้ว เดี๋ยวก็มารอรับของกันวันนี้ ก็เลยมาพามาชมความน่ารักของสายฝนเลย เล่นบอลอยู่บ้าน นอนกินเล่นบอลค่ะ ไม่ได้ไปทำงานเลย สบายเลยนะคะ เพราะว่าพายุเข้าเนาะ ฝนตกพายุเข้านะคะ เล่นค่ะ หนูมีความสุขกับการเล่นค่ะ หูตั้งเลยนะคะ อบอุ่นใหญ่เลย แม่กำไลมาอยู่ด้วยนะคะ ช่วงนี้ ดูนะคะ กลัว กลัวนะคะ ไม่ให้ใครแย่งบอลเลย ถอยมาว่ะลูก เดี๋ยวสายฝนเหยียบเอานะ
เมื่อกี้หนูแย่งบอลสายฝนแล้ว
สายฝนไม่ยอมให้หรอก กำไล กำไลนี่เจ้าแม่โยนเลยนะคะ ชอบโยนขออาหาร เอาอ้อยให้กำไลหน่อยไป อันหนึ่ง เออ สามก็ได้ โยนเร็ว ไม่ยอมกินใบอ้อยเลยนะคะ กินแต่ต้นอ้อย ตาก็เริ่มหายดีแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีไหลบ้างเป็นบางวันนะคะ เด็กน้อยของเราก็กกไข่แล้วค่ะ เล่นคนเดียวไม่มีเพื่อน พ่อต้นปล่อยนี่วิ่งไล่จับไม่ได้เลยนะคะ ถ้าได้เล่นบอลยิ่งอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้นะคะ ปล่อยไม่ได้เลย เพราะว่าวิ่งไม่ยอมให้จับเลยนะคะ สนุกใหญ่เลยนะคะ แม่กำไลก็ขออาหารแล้ว สายฝนบอกหนูสนุกค่ะ มีความสุข เล่นอยู่คนเดียว ไม่มีเพื่อน ถ้าพี่ไพวันมาอยู่ด้วยนี่สนุกแน่เลย เดี๋ยวพี่ไพวันก็ได้มาอยู่ด้วยแล้ว ต่อไปก็ครึกครื้นเลยแหละ <laughs> ความน่ารักของสายฝนน้อยดูนะคะ ทำอะไรพี่ติวเตอร์ ทำอะไรพี่ติวเตอร์เอ่ย จะหอมแก้มมาสิ หอมแก้มพี่ติวเตอร์ดิ สายฝน ไหน หอมแก้ม หอมแก้ม หอม จุ๊บจุ๊บ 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 จุ๊บจุ๊บพี่ นี่ ความน่ารักของสายฝนนะ <laughs> เด็กๆเขารักกันนะคะ น่ารักมาก พี่ดื้อของเรานะคะ เดี๋ยวลงช้างเสร็จก็มีเพื่อนเล่นแล้ว สาวผมตั้ง ดังแมบ พี่ไพวันมาเล่นเป็นเพื่อนด้วย โอ้โห ตดเสียงดังมากเลยนะคะ ตดให้แม่แม่ FC ฟังด้วย <laughs> แสดงว่าแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ เริ่มไม่อยู่นิ่งนะ ติดเชื้อพี่ไพวันแล้ว ดูท่าเกี่ยวบอล สุดแสนจะน่ารัก ผมตั้งน้อยของเรานะคะ กินนอนกินนอน ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เดินเลย เพราะว่าฝนตกทุกวันเลย
ใช่ไหม เห็ดนะ สายฝน เอาไหม
ช่วงนี้นะคะ ช้างก็กลับมาอยู่ที่บ้านเยอะนะคะ เพราะว่าตกงานเนาะ อยู่ไม่ได้ก็ต้องกลับมาอยู่บ้าน หลายเชือกด้วยกันนะคะ ตื่น ตื่น ตื่นเสียงหมาหูตั้งเลย ดูตื่น ดูก็ตื่นเสียงหมานะคะ ได้ยินเสียงหมาเห่า <laughs> ขี้ดื้อของเรา ดูทำนะคะ
หมาอยู่ฝั่งนู้น สายฝน
สายฝน
หมาอยู่ฝั่งนู้น
หอมแก้มพี่ติวเตอร์สิ หอมแก้มเร็ว <laughs> ความน่ารักของเด็กๆนะคะ ยิ่งโตยิ่งดื้อ น่ารักมากนะคะ ผมก็ตั้งนะคะ วันนี้ไม่ได้เอาโบมาติดให้เลย วันไหนออกงานค่อยติดเนาะ สายฝน จะได้โชว์ผู้บ่าว บอลสายฝนนี่เล่นได้นานนะคะ เพราะว่าสายฝนเขาเล่นถนอม เขาจะเหยียบแล้วเขาจะเล่นแบบถนอมมาก แต่ถ้าเป็นไพวันนี่ ไม่ถึงวันหนึ่งนะคะ แตกหมด สาวน้อยของเรา สาวน้อย 100 โล หาเพื่อนเล่นนะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอ้อนเท่าไหร่นะ <laughs> จับหางหน่อยสิ ให้จับหางสวยๆหน่อยสิ โตเป็นสาวแล้วนะคะ จะท่วมหัวแล้ว อยู่ไม่นิ่งเลยอันนี้ มีเสียงด้วย ปรี๊ดปราดใส่พ่อแล้ว เห็นพ่อมาแล้ว เห็นพ่อมาปรี๊ดปราดใส่พ่อแล้ว จะชวนพ่อเล่นนะดิ น่ะ เห็นพ่อต้นมานะคะ
มาเล่นกับ
เสียงปรี๊ดปราดใส่เลยนะคะ รู้ด้วย เด็กติดพ่อนะคะนี่ เด็กติดพ่อ
ดูไหนลูกบอลนะ
เสียงปรี๊ดปราดใส่พ่อเลย เห็นพ่อมา ติดมากนะคะ
อยากได้เสื้อนะ เออจะเหยียบไว้หมด
อยากให้แย่งอะดิ อยากให้แย่ง
เหยียบไว้อย่างนี้ทำไงจะเอาได้ฮะ ฮะชาวเหรอ มันเหยียบไว้ทำไม หืม อันนู้นเหยียบไว้ทำไมนะหืม
<laughs> อยากให้แย่งนะใครจะไปแย่งได้อะเหยียบไว้ขนาดนั้นนะสายฝน เดี๋ยวก็แตกอีก
หืม เหยียบไว้ทำไม โอ้ ไม่ให้เข้าใกล้บอล
<laughs> รู้อีกว่าพ่อจะมาแย่งบอล ไม่ยอมให้ใกล้บอลเลยสายฝนนะ นี่ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอาถือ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 นี่ถือ
หมุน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 เหมือนฮูลาฮูปอะ
ได้แล้วไป
<laughs> ที่ดื้อของเรา ดูดูเขาจะเอาออก <laughs> มันไม่ออกอ่ะ มันไม่ออกอ่ะ นี่เหยียบซะเลย
ฉลาด ช้างมันฉลาด
ครับ
ฉลาดมากเลยนะสายฝน
เหยียบไว้ทำไมนี่ ฮะ
เหยียบไว้สองข้างเลย แต่หนูเอาออก
ไม่ยอมให้พ่อแย่ง
เหยียบไว้มันเคยเอาออกได้ป่ะ
สายฝนนะขี้หวงมาก
โอ้ไม่น่าเข้า หอมก่อนหอมจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
หนูหอมแล้ว
แหละ
เหม็น ขี้ดื้อ
ใช่ปัญหาหนูด้วยใช่ไหม
อืม
อ่ะนั่งทับบ้างอ่ะ
นั่งทับแล้วแม่ เอาไม่ได้ละ <laughs> ดูดูดูเขายกหัวด้วยนะเขากลัวโดนหัว <laughs> ดูมันดูว่าสายฝนจะทำอะไรพ่อ
แม่ แม่แก้วตาชื่ออะไร
แก้วตาชื่อเดือนฉาย
แม่แก้วตานะ เดือน
ทำอะไรยี่แย่งว่ะแย่งว่ะแย่งแย่งว่ะยี่แย่งไม่ได้ยี่
<laughs> แย่งไม่ได้ดูจะทำยังไง <laughs> จะล้มตัว โมโหแล้วนะพ่อ ระวังนะ
ทำอะไรอ่ะ
เจอขาหลังหนูไปนี่สลบเลยนะพ่อนะ
อะไร เอาไม่ได้นะ
<laughs> อยากได้ลูกบอลดูทำ
อะไร ทำอะไร
นี่
ทำอะไรนี่
ดูความน่ารักของสายฝนนะคะ ความผูกพันระหว่างพ่อควาญกับสาวน้อยของเรา อยากได้บอลนะ แต่อ้อนพ่อทุกวิถีทางแล้วอะ เอาไม่ได้อะ ดูทำ ดูทำ
อยากเจอเป็น
เออ เอาไม่ได้แม่ เออ เอาไม่ได้แม่
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องสายฝนวัดป่าอาเจียง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปมาใหม่ให้ท่านได้ชมต่อไปด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ ไลฟ์สด